สวัสดีค่ะ อาหารสำหรับคุณสามีเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำอาหารน้องแมวกัน มาผัดข้าว ข้าวผัดไข่ให้น้องแมวกันนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ น่ารับประทานเหมือนคนผัดนั่นละจ้า